ด้วย
大丈夫。何事もそのうち良くなるよ。
คือมันก็คิดถึงอ่ะมันเป็นเรื่องที่ไม่จิ้นแต่
คิดถึงไอ้ คิดถึงไอ้เลว
จิ้นได้
คิดคิดถึงคนเลวเหรอคิดถึงคนเลวเหรอไม่นี่เหรอ
เออคิด คิดถึงคนเลวมองไอ้นี่
ผมก็ไม่ได้อ่านนานแล้วนะผม
คิด
ไปเจ้เราจะมาใช้ดวงกาชาเจ้กัน
เอาอีกแล้วเหรอมึงเดินกันเองไม่เป็นหรือไง
ไม่เป็นเจ้เจ้พาลงแล้วได้ของทองไง
อืมไอ้เรื่องนี้ผมอ่านตอนล่าสุดก็แบบเชี่ยมันลงวันละตอน
ลงตรงนี้แล้วกันเนี่ยลงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรามุดไปขวาดีปะ
วันละตอนสาม อุ้ย สามเกือบสามปีแล้วนะเนี่ย
เราเก็บขวาล่างให้หมดนะใช่เดี๋ยวเราเก็บขวาล่างตรงนี้ให้หมดนะเห็นปะขวากลางเป็นขวากลาง
ได้ได้
สามปีผมแม่งไม่ได้อ่านอย่างนาน
มันแบบ คือเหนื่อยอะเหนื่อยในความสัมพันธ์หญิงที่เยอะมากอะตัดหญิงทิ้งแล้วไปอยู่กับชายอย่างเดียวได้ไหม
<laughs>
ผมไม่รู้ดิผมลืมนานแล้ว
เฮ้ยแต่แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามันไม่ไอเนี่ยไอน้องคนแรกก็คงหนักกว่านั้นอะแต่จริงๆอะถ้าเกิดว่าไม่มีไอตัวร้ายไอพระเอกตัวร้ายนี่อะฉันคิดว่าน้องคงไปในทางที่ดีกว่านี้เยอะน้องผู้หญิงอะ
อ่าก็ถ้าทางที่ดียังไงให้พระเอกตัวจริงที่มันเห็นไอ้เหี้ยนี่แล้วแม่งตัวสั่นเทาอ่ะ
<laughs>
ทางที่ดี
ทางที่ดีแกนักนักบวชอะนักบุญอะ
ทางที่ดีถึงตายนะ
นักบุญซาดิสนะมีการทำละครทำละครเพื่อให้รู้ว่าเนื้อตัวเองเก่งขึ้นด้วยนะไอ้เหี้ย
ไม่รู้ผมไม่ได้อ่านนานแล้ว เว็บตูนมันถึงตอนที่เท่าไหร่แล้วอะ
เอก เออไม่ได้ดูนานแล้วอะเดี๋ยวพี่เก็บ
มาตอนที่ลิกาอ่านลิกาอ่านถึงตอนไหนวะ
ไอ้นี่แป๊บ ถึงตอนที
ประมาณประมาณก็ได้
่ เข้าดันเจียนพืชดันเจียนพืชดัน
ตอนไหนวะ
เป็นเด็ก
เจียนพืช
คน
ตอนไหนวะเย้ย <chuckles> ผมแม่งไม่ได้อ่านมาสามปีอะผมไม่รู้
มันเป็นตอนหลังจากเข้าไปในไอ้นั่นอ่ะอุ้ย
安心して戦って。
ฆ่ากันอยู่เกินอันติพร้อมแล้วนะถึงจะไม่มีของก็เถอะ
ไมาเพราะผมอะแต่ผมมาอ่านเว็บตูนไปตอนมาช่วงเว็บตูนมาใหม่แล้วผมไปกระโดดไปอยู่นิยายไง
อ๋อไปดูได้แล้ว
อ่านถึงเอ่อผมอ่านไปถึงร้อยหกสิบอะตอนนิยายอะปัจจุบันมันแปลถึงแปดร้อยแปดสิบเจ็ดอะ
さ、
แล้วคือมันยังไม่จบไงแล้วอ่านยาวๆอะช่วงนั้นอ่านพร้อมกับเรื่องนั้นเออก็จะม
いや、ああ、こんないいものが入ってた。あなたにぴったりね。
ี Frozen Player เอ่อ Cat Light Damn
ああ、こんないいものが入ってた。
Damn แล้วก็มี คือแม่งไอ้เรื่องอื่นอ่ะเพิ่งมาทำมังไอ้เว็บตูนด้วยอย่างจะมีไอ้จอมมารผู้ไม่รู้ว่าชื่อไทยมันแปลว่าอะไร ส่วนใหญ่จะไปดูจากชื่ออังกฤษเอามากกว่า
โอ้ยปวดหัวแป๊บโอ้ยโอ้ยปวดหัวโอ้ยโอ้ย
これを見てみる？
อ่านตั้งแต่ตอนมีไอ้เรื่องนั้นอ่ะไอ้ผู้เล่นผู้เล่นธาตุน้ำแข็ง
โอ้ย เพิ่งพักไปเองนะทำไมมันปวดหัว โอ้ยปวดหัว
ผู้เล่นธาตุน้ำแข็ง
พี่ปวดหัวหนักมาก
คุณเนมเป็นไงบ้างครับเนี่ย
เจ๊กินน้ำเจ๊ปกติวันหนึ่งเจ๊กินน้ำเยอะเปล่า
กินเยอะ กินวันละสองลิตร
เยอะคือประมาณไหน
สองลิตร
สองลิตรเหรอ
อย่างน้อยสองลิตรต่อวันเพราะว่าเช้าก็กินขวดหนึ่งเย็นก็กินขวดหนึ่งอะไรแบบนั้นอะแต่ก็กินเรื่อยๆเย็นๆอะกิน ดึก อ๋อ ถ้ามันจะเปิดมาไม่มีของทองแต่มีแต่เกาะฟ้าอย่างงี้ตลอดเลยไม่ได้นะ
อยากได้ของทองกันจริงๆก็ลองใส่รูนม่วงให้เต็มมาดิไอ้รูนฟ้าให้เต็มมันทั้งสองคน
ไปไปนู่นกัน
商人を探した方がいいと
ไอ้สามคนน่ะ
มึง
ถ้าของทองไม่
思うよ。
กูใส่เต็มแล้วกูยังไม่เห็นเจอเลย
ออกนี่ก็ทุเรศแล้ว
<laughs> ไปเร็วไปเร็ว
มันแบ่งไง
ไปตรงนู้นกันไปตรงนู้นกัน
มันแบ่งกันสามคนไง ถ้ามึงอยากจะให้มีผลจริงๆมึงต้องใส่พร้อมกันพร้อมกันไง
はい。
แต่ถามว่ามันมีเยอะไหมจริงๆก็ไม่เยอะเท่าไหร่มันต้องดูด้วยว่า map แต่ละ map ของ drop มันเยอะหรือเปล่าอย่างเช่นบาง map ที่เขา amplify drop ใช่ไหม amplify ว่าแบบ map นี้โชคค่าโชคสูงขึ้นกูก็จะเห็นเลยอันที่กูเปิดกล่องไหนก็ก็เจอเกาะม่วง เกาะม่วงเยอะมาก ก็ไม่แปลกที่ตานะคุณจะแบบสู้กันเจอของของดีเยอะไง ไหมล่ะ
もっとあればいいのにな。
อ้าเงาอ้า
ไอ้เหี้ยกดผิดห้อง
これを見てみる？
ก็
ฮะ
หายละ
はい。
ไม่กวาดดาบปะ
มีทาชีม่วงเอามา
ไม่กวาดดาบไหมล่ะ
โอ้ยเฮ้ยเออเช็คแม่งมึง
มีกวาดดาบ
เนมเล่นเนมเล่นไม่เป็นอ่ะ
ม่วง โอเคไม่เป็นไร ตรงนี้เราน่าจะฟาร์มแป๊บเดียวเสร็จงั้นเราย้ายที่เลยปะเฮ้ยซื้อเบน
あたいはいらん。
เบนนี้ก็ได้
これを見てみる？
กวาดดาบกระบี่คาตานะใช้วิธีเล่นแบบเดียวกัน
มีตังค์
ในระดับหนึ่งนะถ้า combo พื้นฐาน
ชงมาชงมา
แต่ก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันครับ
โอเคพอแล้ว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 
รำสามรำสาม
นั่นต่อไปทางนี้อุ้ยทุ่นไปเอาทุ่นก่อน
よっ。この魂の台に行きましょう。
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ
ฮะ
<laughs> ลงน้ำลงน้ำไปเอาทุ่น
ああ、
เนี่ยเปิดกองเขียว
こんないいものが入ってた。
เบนจเมธ
大会の悪夢ってやつを見せつけるわ。
ใช้ไม่เป็นหรอ มีคนไหมวะ
เกลียดอาวุธคู่จังเลยเนาะ
มีคนไหม ไม่มี คนที่เอนติโอเค เอาเอาเอา
もっとあればいいのにな。
โอ้แล้วกูก็ได้เงาเข้ามาในมือ โอเค ถือก็ได้ฟะ
暗闇は満ちた。
วันนี้ผมกับโดแม่งไปเจอไปทำตัวให้หน้าเขาเรียกอะไรทุเรศมารอบหนึ่งว่ะริกะ
น่าดูดิ
ผมใส่เกาะทองโดใส่เกาะแดงแพ้เกาะฟ้า
ああ、
ไอ้เหี้ยคือตอนนั้นคือแบบ
อุ้ย
こんないいもの
ปืน
แม่งเล่น
が
ใหญ่
กันจัดเลยแบบ
入ってた。
เพิ่งทิ้งไปหยกๆอ้าวอ้าว
もっとあればいいのにな。
โอเคครับเงาสำรองครับ
เดี๋ยวหา
ถือกวาดดาบให้ด้วยอ่ะไม่ดังละได้ของละ
あなたにぴったりね。
โอเค
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
อะไร
อ่ะ
อ่ะปืนใหญ่นีโออาร์มสตรองเจโคเจสอาร์มสตรองให้หน่อยครับ
อ๋อเราเล่นสินะเออ
クエストは目の前にあるぞ。まだやらないのか？
ああ、
โอ้ยเงามันก็เยอะไปแล้วเฮ้ยแป๊บหนึ่งไปร้านค้าก่อน
こんないいものが入ってた。
โอ้โห
เก้าทอง
แม่งกูจะไม่ได้เล่นอย่างอื่นเลยใช่ไหม
เป็นลูกศิษย์พี่เบนซ์ได้แล้วได้เงาทองเนี่ย
これは私からの気持ち。
อาเจ้อาเอาไปใส่เอาไปใส่
เดี๋ยวแป๊บนึงไหนดูดิ
อาอาให้รุนดาบหนักด้วยอาเจ้อา
これは使えるわよ。
เออกูไม่เคยได้เล่นอะไรที่กูอยากเล่นกูไม่เคย
รุนดาบหนักด้วยนะเจ้คือมันพร้อมมากอ่ะ
กูไม่เคยได้เล่นอะไรที่กูอยากเล่นเงาโมงหายไปไหนวะเงาโมงตรงนี้หาย
これを見てみる？
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน
มันก็อยู่ที่เดิมไหมอ่ะ
ตาจะบอดไหนวะ
さ、
กว่าดาบคาตานะ
กวาดดาบอ๋อน้องน้องเก็บ
あたいはいらん。
あなたにぴったりね。
ไปใช่ปะเออกูจะเอาไอ้เงาพวกเนี้ยไปลงน้ำใส่
いや。
<laughs>
โผล่มาซะเยอะเลยแม่ง
โอ้เหี้ยกด refill ไม่ทัน
มีคนได้กระบี่แดงไปแล้วอ่ะ
あなたにぴったりね。
กระบี่แดงมันอยู่ตรงเอ็มเพอเรอร์เอ็มเพเรียมใช่ปะ
ทิ้ง ใช่ครับอยู่กลางแมปครับ
ลงเบนแม่งเลยมันไส้
นี่ ตอนอันนั้นอ่ะเออ
安心して。
ขอให้
これは私が
ก็รู
อร่อย
放った高麗だから。
นกลางแมป
เจ๊ดูเหมือนหมั่นไส้อ่ะ
<laughs> ไม่เคยได้ไงเราก็ไม่รู้อ่ะ
もっとあればいいのに
อยากได้
โอ๊
な。
ดาบแดง
ได้
ย
これを見てみる？
เอาดาบแดงมาล่ะเหี้ย
มึง
เงา
これを見てみる？
เงาผ่านนะ
กูมีเงาห้าอันรวมเงาคู่ไหมต้องรวมมันไหม <laughs> โอ้ย
รับบริจาคข้าวนะพี่เอาว่าผมรับบริจาคนะ
はい。あ。
ฮะ
รถม่วงใช้เลย
ไปหาบ่อน้ำให้กูแทนเถอะ กูจะเล่นรอดไปเนี่ย เทสตัวเองก่อน โอ้โห เออดิ
เอออาชาแดง
<laughs> อุ้ยมันหลุด
แล้วดู มีดสั้น โอ้โห
ของเต็มแล้วเนี่ย จับใจเต็มหมดแล้ว
ขอบคุณมากพี่ พี่พี่รู้ใจผมจริงๆเลย
<laughs>
มีมีกระบองกันปะตอนนี้
ไม่มีอ่ะไม่เห็นมีไหมล่ะ
あなたにぴったりね。
<laughs>
ถอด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 ไอ้ถอดถอดดาบดาบอะไรก็บอก
พี่พี่พี่จะมีให้ไหม พี่จะไปมีให้ดูไหม
นี่อยาก ได้ฮาวออกมาอยากเล่น
ฮะฮาบอก
อึด อะไรครับ
ใช่ใช่
เมื่อกี้เล่นฮาวอกไง กิน
อ๋อ
รูนเทพกระบองอ่ะ
กระบองวิญญาณเหรอ
ไม่คือใน ใจกูไม่ได้ฮาวอกนั้นไงในหัวกูคือฮาวอกอีกฮาวอกหนึ่ง
ตรงไหนวะ นู่น
この魂の台に行きましょう。
ในกูหัวกูฮาวอกนี่คือแบบ
อุ้ยนี่นี่เราไป
地脈に
เด็ก
เอานั่นปะ
面白そうだね。
เกาะ
一緒に行きませんか？
ประตูม่วงเอ้ย skill ชีวิต
สามสาว
ถือของหนัก กูเพิ่มให้
เย้ยเออ
そこに行こうか。
อุ้ยเบนตรงนั้นน่ะ
ก่อนก่อน
เบนเจ้าถิ่นนี่หว่า
そい。てい。
แม่งเอ้ยสัตว์ยาจะหมดแล้ว
ยาอะไรหมด
えいや。
พูดมา ยาอะไรหมด
ยาเลือด
อ่ะ
ไม่ได้อยู่เกมกับคุณนะ
เอาเอาเออว่ะ <laughs>
เจ้
ว้าว
สมองสมอง
あなたにぴったりね。
ไปกูไปทุกบ้านเลย โอ้โห กล่องทอง เผื่อสักหนึ่งกล่อง
ああ、
ข้างบนมีดาบใหญ่นะ
ทอง โอ้
こんないいものが入ってた。これを見てみる？
ย
これは使えるわよ。
รุนคาตานา
มึงดูนี่ดิ
เนี่ยเนี่ยเจ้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 
これは私からの気持ち。
แก ฉันมีขนาดนี้ฉันเล่นอย่างอื่นได้เหรอ
ว่าไม่กด defuse แล้วนะ
よっ。
ถือ เออ ถือนี้แทนแทนปืนแล้วกัน
defuse ไม่ติดอ่า แต่ดูวิธีเล่นละแม่งเป็นด่านที่มันบังคับเขา
เหนื่อย
defuse อย่างเดียวเลยนี่หว่า
ฮะกล่องทองหวัดดีงำโอ้ย
ああ、こんないいものが入ってた。
อุ้ยหอกเหรอขอนะขอนะ
เอาไปเลย
ออก
เออ เอาไปเลย เอาไปให้หมดเลย
<laughs> เจ๊เกียวกาด
ไม่ คือ คือมันได้จน
あなたにぴったりね。
กูเหนื่อย
เจ๊นอยแล้วเลยนะ
เออ เอาไหนบอกอยากได้อยากได้ของทองไงก็นี่ไงของทอง drop เรื่อย
ของทองที่ไม่เล่น
ๆอ้าวบอกคุณไม่
ขอไป เอาเฮ้ย
ลิกะ
มี
ลิกะเชี่ยวชาญหอกที่สุดในอาวุธที่เล่นไม่ไม่ใช่หรอ
ก็
ผมไม่เล่นได้ยังไง
ไม่มัน มัน มันนานแล้วอ่ะ มีร้านค้าร้านทองอยู่
อ๋อตอนนี้ตอนตอนตอนนี้เป็นตอนนี้เป็นนักมวยแล้วใช่ปะ
นี่มีมี
เออ ตอนนี้เป็นนักมวย ทุบแป๊บ เนี่ยอีดาบใหญ่เนี่ยดูมัน
เออไม่ของม่วงหายไปไหนหมดวะ
ดาบใหญ่ทอง
นะก็เปลี่ยนดาบใหญ่ทองเป็นงา
นี่แน่ หรือควรถือมันสองอันดีวะ แต่ไม่มีเอิร์ธอะ
นะนะขอดูขอดูขอดูหน่อยขอดูขอขอดู
暗闇は満ちた。
inventory หน่อย ว่าแบบมีง้าวกี่อันเฮ้ยคุณต้องการง้าวอีกอันหนึ่งนะเว้ย
กูเสียดายเว้ย
คุณจะ
เขาคอลเลกชันเงา
คุณจะเป็นเทพง้าว
ให้ให้กูถือ ให้กูถืออย่างอื่นบ้าง พอแล้วไม่เอาแล้ว เยอะไปแล้ว
ลิกากับง้าวของเขา
โคตรเงาเลยแม่งเอ้ย
クエストを遂行するのは退屈だけど、
ง้าว
เงา
お金を
ง้าว
เงาจัง
มีคนทำมาทำ
稼げるからね。
ง้าว
เลย
นะ
แล้วตอนเข้าไฟนะ
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
เข้าด้วยอะไรเข้าด้วยหมัด เยี่ยม
ก็ให้มันเปิดเจอแล้วเจอเจอแต่ง้าวมันก็จะแบบอะไรวะ
เข้าไฟด้วยหมัด กูจะเข้าไฟด้วยหมัด
เดี๋ยวหาคนแป๊บ
โอ้ยเหี้ย
จะเล่นรอดไหมเนี่ยชีวิต
ดูม
ได้ของมาแล้วเครียด
เฮ้ยกินมากเจ๊
กูไม่เคยเครียดขนาดนี้มาก่อน เมื่อกี้ถามว่าตามเมื่อกี้เครียดไหมไม่เครียดเพราะยังมีของพอใช้ได้ แต่เปิดมาแล้วเงอะเจอง่าวนี่กูแบบเครียดชิบหาย
คิดมากเจ๊
เออแต่รอบนี้ตังค์ไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อกี้ เพราะว่าเราไม่ได้ฆ่าเลย ไม่มีคนเลยเหรอหายไปไหนหมดวะ
ไม่รู้
เคลียร์สนาม
ไปเกมนะเกมสุดท้ายมั้ง
What อื้อหือกูเกือบเข้าไป
เจ๊ผ่านผ่านกองนี้ได้ไงกัน
เกมสุดท้ายของแฮมแล้วเหรอ
ฮะ
เกมสุดท้ายแฮมเหรอ
ไม่ไม่จะจะทุบไม้ใส่หัวตัวเอง
แล้วแฮมออกเดี๋ยวผมเข้าแทน
เฮ้ยแต่ว่าเกมสุดท้ายกูกูบอกตรงไหนว่าเกมสุดท้ายมึง
<laughs>
โอ้ยเหี้ย
ฮะเกิดอะไร
โอ้ด่ามอนครับด่ามอน
อ๋อ
โอ้โหสัตว์มึงใช้ Earthshaker ใส่กูอีกเหี้ยคือด่านนี้มึงอยากจะให้กูอันนั้นเหรอฝึกอันนั้นเหรอวะไอ้เหี้ยเขาเรียกอะไรวะ
น่า น่า
เฟสเฟสเคาน์เตอร์เหรอ
น่าจะไม่เหลือแล้ว น่า
เหี้ย
あなたに
จะไม่เหลือดวลแล้ว
โคตรได้
ぴったりね。
กรอบม่วงหายไปจาก เอ้ยอยากได้อันเนี้ย
นั่นดิ
地脈に面白そうだね。
ไปลงเร็วๆไป ไปยืนเร็วๆ
一緒に行きませんか？
อุ้ยมันวงมันเจ็บว่ะ ลืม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 ไปอันนี้ดีกว่า
神秘商人に興味を持っているの？
ใกล้ๆ มันก็ไม่ต่างกันป่ะวะ เออ ใช่ไหม เออ อยู่นอกวง ไปนี่ก็ได้ไป
神秘商人に興味を持っているの？
นี่ไง นี่ไง ยังมีหวัง คนหนึ่งเอา airdrop คนหนึ่งเอาไอ้นี่
いや。
ยิงสิใครมียิงสิ เอ้าชน
เยอะ ด่ามันก็ส้นตีนเกิน
เฮ้ยตรงนี้ยังไม่ได้เก็บหรอ
เฮ้ยกดผิดโอ้ยา
欲しければ取りに来い。
มามารวมก่อนมารวมก่อนสามคน
そこに行
อ้ายาเกาะ
สามคน หนูไปดูตรงกลางก็ได้เผื่อตรงกลางยังไม่ได้เนี่ย
そこに行こうか。
ยาเกาะที่ซื้อมาไร้ค่าแล้วโอ้แรงนี่
ทำไมทำอะไรไป
体力回復中よ。
นี่เนี่ย <laughs> อะไรข้างหมดเลย ยายอยู่ หันมามองเลยว่าใครมันยิงง้างไหนผงผง
โอ้ยมันก็เหี้ยเกิน ชาร์จฟ้าสามทิศทางบ้าไปแล้วไอ้เหี้ย
そこに行こうか。
ไหนอะแอร์อยู่ไหน
แอร์อยู่นู่น
โอ้ยสัตว์
こっちよ。
โอ้ยหมุนติ้วโอ้ย ไปดูแอร์กันเถอะ มันสู้กัน อุ้ยไม่มีไม่มี กระม่วงกระม่วง
โอเค
これを見てみる？
กระบองเพลิง
เอาอะไรอ่ะ อ่า
อยู่ไหนกันวะ
เวลาทิ้ง แล้วมา
ไม่น่า
คนคนไป
อยู่ฝั่งนู้นกันแน่เลย
そこに行こうか。
ค่อยๆสอดไปก็ได้เรารอไปเป็นคนสุดท้ายก็ได้
ไม่ได้สู้กับใครเลยนะ
เอออย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นมันก็ไม่ลดป่ะเจ้ แม่มา
โอ้ยเหี้ยแค่ defuse ไม่ทัน
ไปตรงนู้นนะ
そこに行こうか。
มีคนอยู่ข้างบนเหรอ
はい。
ไม่น่ามี
ผมไปเครื่องดีดหินนะ
แต่ว่าอย่าอย่าหมุนนะอย่าหมุนเครื่องนะ เพราะว่าอย่าเพิ่งขึ้นด้วย
終わりなき大厄災が来るだろう。
ทำไมอ่ะ
ประเด็นว่าถ้าขึ้นแล้วมันจะหมุนแล้วมันจะเห็นเราหรือเปล่าแล้วโดนเบนอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ทุกคนมองรอบทิศทางเดี๋ยวพี่มองทางนู้น
そこに行こうか。
ไอ้เหี้ย
อะไร อีกคนนึงมองทางนี้หน่อย
ทีด่าบอล
そこに行こうか。
พี่มองทางนี้
そこに行こうか。
苦痛に満ちた顔で
ประเด็นอะตรงเนี้ย
震えおののけ。
ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย น่าจะเป็นจุดที่มันน่าจะมามากสุดละ
そこに行こうか。
อีกตัวนึงก็จะแบบว่าเนี่ยทางเนี้ย เลาะมาเอาใบชุบให้เพื่อน
ผู้บริหารธุรกิจว่ะลิ
そこに行こうか。
<laughs>
กะ
นี่นี่ตรงนี้เมื่อ
神秘
ลิกะผู้
กี้
商人に
บริหาร
นี่ไง
興味を
สนามรบ
นี่ไง
持っているの？
เมื่อกี้ตอนแรกมันเหลือสิบเอ็ดใช่ป่ะแล้วมันกลับมาสิบสองแสดงว่ามีคนชุบ น่าจะใบชุบไปชุบตรงนี้แหละมันน่าจะสู้กันอยู่ตรงเนี้ยแหละ
この魂の台に行きましょう。
งั้นเราจะรอให้มันเหลือประมาณเก้าเหลือสี่เหลือเก้าเหลือหกใช่ป่ะ
นั่งดูวง ประเด็นอะเราสู้ตรงนี้อันตราย
そこに行こうか。
มีเสา
งั้นก็ไปหาพุ่มพุ่มสิงเถอะ
ไม่ไม่ไม่เออหมายถึงอันตรายตรงเสาอีเสาฟ้าเนี่ย เหลือสิบเอ็ดคน
อุ้ยแรงเกินไอ้ที่
วงกำลังรวบแล้ว
รออยู่ตรงนี้นะ ผมรออยู่ตรงแล้วผงแดงตรงนี้นะ
มีคนมารอตรงไหนอ่ะอ๋อไปรอมุมนั้น
ใช่ น่าจะแบบ
คน
あっちに敵がいる
คนเดียวคนเดียว
ติดเลย
เอาว่า
เอาเลย
อันอีกตัวนี้ โอ้ยสลิงสั้นมากไม่กินเลย
指示は絶対だ。
チャンスよ。
อุ้ยเพื่อนมันมา
はい。
おいおい。
まだだよ。
อุ้ย
騙されないよ。
มันเอาของพี่แบงค์
私に出会えたことはあなた
โอเคไหมเจ๊ทุกคนโอเคเปล่า เบิร์น
もっとたくさんの人を救いたいの。
หมาขัง
ごめんなさい。
พัด
あなたにぴったりね。
เทพัดเทพัดเทพัด ดูวงแป๊บ
อะไรคือบอสแม่งชาร์จฟ้าตีแรง ตีแรง
私に喧嘩を売る
วะ
เบิร์น
よいしょ。
大地へと帰れ。
暗闇は満ちた。
いけるわね。技術で
手伝ってほしいことがあるなら言ってみなさい。
หลายคน
言ってるじゃない。
อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
もっと気をつけなきゃ。
นี่อะไรเนี่ย
もっと十分長生きした。
全てが破壊されるのをとくと見よ。
งั้นกูไม่ชอบเลย
ตายตัวหนึ่งตายแล้ว
お前たちの命の道は俺が断ち切った。
ระวังระวังระวัง
ここに来るべきではなかった。
คือมันสู้ไม่ได้อย่างที่บอก มันไม่มีจังหวะให้ง้างอ่ะ โอ้ยอย่าติด
間に合ってよかった。
อย่าติดอย่าติดอย่าติดตายอ่ะ
เจ๊เจ๊เจ๊
命を助けることは任せてください。
เบื่อตายที่สุดแล้ว
เจ๊ไม่ชอบตาย
そんなはずでは。
不思議な端末ね。
โอ้ยแม่งเลย เล่นยากชิบหายเลยทรายอ่ะ
มีคนดูเงาให้หรือเปล่ามีคนดูเงาในใจ
แป๊บนึงนะ
มันอยู่ตรงนี้ ไปนู่นแล้ว สู้ๆลูกสู้ๆโหหนูก็สู้ชีวิตเกิน
ไหวไหวไหวมึง
นะ
เออมันแรง
นะ ไม่คุ้มนะวงนั้นนะไม่คุ้มนะ
สู้เลยสู้เลยระวังทราย
โอ้โหทราย
暗闇は満ちた。
มันเล่นยากอ่ะไม่มีจังหวะเออ
天地陰陽をひっくり
น้ำเออฮิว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 
ก็ก็ก็
กระบี่ทองกระบองทองกระบองทองโอ้
เหลือเดี๋ยวแหละเศษ
เก็บยาเพิ่มเก็บยาเพิ่มเก็บยาเพิ่มระวัง
น้องหลัง
全てが破壊されるのをとくと見よ。
เออ ปักน้
เฮียนี่ เดียวตัวที่แพ้ไป
ำดำน้ำ
おりゃはっ暗いな。はあ。竜王を騙すことはできない。
天に属せぬ。
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
ดำน้ำเออ ต้องระวังไอ้ตัวนั้นตัวเดียว
行くぜ。はいよせいや。
เออ แม่งเอ้ย แม่งขัดขวางไอ้ตัวนี้ตัวสู้ไม่ได้ตัวเดียวเลย เก่งครับใครแบกใครกันแน่วะ
เฮ้ยอย่างน้อยก็ที่สองว่า
คุณเนมแบก
เออใครแบกใครกันแน่คะ อ๋อพี่แบกทองหนูแบกตี้โอเค
<laughs>